เดี๋ยวให้คุณพ่อกล่าวขอบคุณนิดนึงแล้วกันเนาะอวยพรน้องนิดนึงค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีและวันนี้นะครับนะ
ขอบคุณครับ ไม่ให้หรอ ไม่ให้หรอ แลกกันไหมแลกกันไหม ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
คือจากทั้งวันเลย
Believe QB
เมียจ๋ามาถือป้ายกันเพื่ออะไรครับเนี่ย
วันเกิดเขา
วันเกิดในปีนี้ยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอครับเมียจ๋า
ใกล้แล้วใกล้แล้วก็จะกี่ขวบแล้วนะคะ
กี่ขวบแล้วครับลูก
แล้วค่ะ
นี่หนูจะ7 ขวบแล้วเหรอครับลูก
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็ติดไป1แพ็คแล้วค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่บีลีฟจ๋า วันเกิดของหนูปีนี้นะฮะหนูจะไปจัดงานวันเกิดที่บ้านคามิเลียนนะครับเพราะว่ายังมีนะฮะเพื่อนๆเนี่ยอีกหลายคนเลยนะฮะที่เขาไม่ได้มาจัดงานวันเกิดแบบนี้นะครับลูกจ๋านะฮะมีถึง2 คนเลยนะลูก2 คนเลย ที่เขาเกิดในเดือนนี้นะครับเราก็เลยจะมาจัดงานวันเกิดพร้อมกันไปเลยดีไหมคะลูก
ดีมากเลยค่ะ
โอเคมีอะไรบ้างครับเนี่ยป๊าป๊าขอได้ไหมครับ
ไม่ได้อยากไปแย่งของเด็ก
พี่บีลีฟจ๋าถ้าเกิดว่าวันเกิดของหนูในปีหน้าเนี่ยฮะป๊าป๊าจะจัดเซอร์ไพรส์มาให้เนี่ยดีไหมครับผม
ดีค่ะ
ดีนะป๊าป๊าจะจัดแม่ใหม่มาให้กับหนู <laughs> ดีไหม
เอาพ่อใหม่ดีกว่าไหมคะ
โอเคครับไปกันลูกไป พี่ปีเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหที่ออกมารับเองเลยเหรอครับเนี่ย
ครับ
น่ารักจังเลย แล้วพาพี่ตั๊กไปที่ห้องหน่อยสิครับผมไปมา โอ้โหพี่ปีเตอร์สุดยอดเลยแล้วจะพาพี่ตั๊กไปที่ห้องไหนครับเนี่ย
แล้วก็พ่อครับ
อ๋อจะพาไปหาคุณพ่อก่อนนะ
วันนี้ยินดีมากเลยดาราดังมาเยี่ยมบ้านเรา เด็กๆจะได้มีกำลังใจ
อาจจะไม่ค่อยดังมากครับผม มากับเมียครับต้องเสียงเบาๆครับผม เสียงดังมากก็ไม่ได้
ดีแล้วเดี๋ยวผมพาเดินชมบ้านเนาะ
ได้เลยครับผมพาพี่บีลีฟมาดูด้วยนะ
มาดูว่าเด็กพิการเขาอยู่ยังไงจะได้รู้ว่าชีวิตเราโชคดีแค่ไหนที่นี่นะครับเราเรียกว่าบ้านคามิเลียนโฮมนะหรือสถานสงเคราะห์เด็กบ้านคามิเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบัง
ครับคุณพ่อ
นะครับเราทำงานภายใต้มูลนิธิคณะนักบุญคาเมโลแห่งประเทศไทยทุกอย่างเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยก็ได้มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธานี่แหละนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการฟื้นฟูศักยภาพของเด็กให้เขามีคุณค่าความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความสุขนะครับอย่างเช่นน้องปีเตอร์เนี่ย
ที่เขาเก่งนะเนี่ย
ครับนี่ก็
เขาออกมารับผมเลยนะ
24 แล้วนะ อายุ 24 แล้ว
ใช่ไหมปีเตอร์ใช่ป่ะ
ที่นี่เป็นห้องกายภาพนะครับเชิญครับ
โอ้โหเห็นไหมพี่บีลีฟเห็นไหม
อันนี้นะเป็น
ออกกำลังกายนะ
คุณสุกัญญานะ
สวัสดีค่ะ
เป็นนักกายภาพบำบัดที่นี่ครับ
นักกายภาพบำบัดของคามิเลียนนะคะอย่างปีเตอร์นี่ก็เป็นเทรนเนอร์ของน้องบิ๊กเนี่ยค่ะ เตอร์ทำอะไรมาก
แล้วสอนยังไงครับเนี่ยปีเตอร์ ดึงลงอ๋อนี่
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วครับ วันนี้นะคะน้องบีลีฟนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะนำพิซซ่านะคะแล้วก็ขนมนะคะต่างๆนะคะมาเลี้ยงเรานะคะเนื่องในวันเกิดด้วยเด็กดีต้องทำยังไงคะ
ขอบพระคุณครับ
เราจะร้องเพลงวันเกิดให้น้องบีลีฟฟังเนาะจะได้กี่คนร้องด้วย ขอบคุณน้องบีลีฟมากเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องม่อนกล่าวอวยพรวันเกิดน้องบีลีฟหน่อยนะคะ
วันนี้ผมขอบคุณน้องบีลีฟและครอบครัวนะครับที่มาเลี้ยงอาหารให้กับพวกพี่ในวันนี้นะครับ ขอให้น้องมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ เพื่อว่าก็ขอให้ผมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องม่อนมากเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อครอบครัวนะคะกล่าวอะไรกับน้องๆนิดนึงนะคะ
นี่เลย
ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข นะคะแล้วก็กินอาหารให้อร่อยนะคะ รักทุกคนนะคะ
โอเค พี่จ๋า เห็นบอกว่า มีเด็กอีก2คนไม่ใช่เหรอที่เกิดในเดือนนี้ครับผม
เดือนนี้นะคะมีน้องๆมีน้องทัพทีมค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องปีเตอร์ใช่
ปีเตอร์ด้วยเหรอเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะมาจัดงานวันเกิดครับผมในวันนี้ด้วยกันเลยฮะกับน้องบีลีฟนะ
ได้ค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวให้คุณพ่อกล่าวขอบคุณนิดนึงนะคะเนาะอวยพรน้องนิดนึงค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับนะและ Happy Birthday นะครับให้กับน้องบีลีฟนะครับนะและขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับนะน้องบีลีฟก็เติบโตเป็นคนดีของสังคมต่อไปนะเวลาที่เรามาเห็นพี่ๆน้องๆที่มีความจำกัดในชีวิตเขายังพยายามใช้ชีวิตอย่างดีเห็นไหมเรามีหลายอย่างที่โชคดีกว่าเขา เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องรักครอบครัวให้มากๆนะโอกาสนี้ก็ขอ Happy Birthday นะครับแล้วก็ขอขอบคุณและขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณมากครับ
Happy Birthday ด้วยกันนะครับผมนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวบีจะแจกโดนัทนะคะ
โอเค นี่ ไป มาแจกเลยครับลูก
ไป
ไงว่าไง สวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับ
ตัวอะไรครับหมี
นะครับ
ขอบคุณครับอ้าวไม่ให้หรอ
ไม่
ไม่ให้หรอ
จะ
แลกกันไหมแลกกันไหม
ได้
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
จากทั้งวันเลย
จะเลยครับ
โอเคโอเค
bye bye
อ๋อถ่ายเสร็จแล้วเลยครับลิขิตจ๋า
ขออยาก
ขอบเอาอีกเอาอีก ลิขิตลิขิต ลิขิตเดี๋ยวหน่อยลิขิต ลิขิต ลิขิต
เพื่อนบีลีฟน้องเกรซเขาก็ร่วมมือซื้อของให้น้องๆอยู่ที่นี่นะคะ
5,000 บาทเลยนะครับขอบคุณนะครับน้องเกรซจ๋า ไว้เจอกันใหม่นะครับ